ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนฟองสบู่หัวเราะ <laughs> หนีไม่พ้นหรอก
หยุดนะแอนเทล
อ๋อตำรวจ <laughs> เหมาะเหม่งมาก เจอฟองหัวเราะของฉันหน่อย <laughs> ด้วยฟองหัวเราะฉันไม่กลัวตำรวจอีกแล้ว <laughs> ยูฮู ฮู ฮะ ยูฮู
อะไรนะ เฮ้ยดูน่าสนุก ยา
โอ้ เริ่มแผนการได้แล้ว นี่หนูมากับฉัน ช่วยด้วย
หยุดนะ
โอ้ ตำรวจมาแล้วเจอฟองหัวเราะของฉันหน่อยยิง โอ้ ปืนฟองสบู่มันหายไปไหน ต้องหนีแล้ว
หยุด
ถ้าฉันไม่ทำปืนหายไปแล้วก็
เดี๋ยว
เธอหายไปไหนแล้ว
รอให้ฉันเจอปืนฟองสบู่หัวเราะก่อนเถอะ
ยูฮูสนุกจังเลย
โอ้ <laughs> ดุยฉันหยุดหัวเราะไม่ได้โอ้ฟันปลอมฉัน
โอ้
เอา เจ็บจัง
ฉันไม่อยากหัวเราะ
หาปืนไม่เจอเลยปืนของฉันหายไปไหน
โอ้ไม่นะลุกไม่ขึ้นแล้ว
ฟองสบู่นี่นะ
ยูฮูวีวีวี
ฮ่าฮ่า โอ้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  เอาปืนคืนมานะนั่นของฉัน
ผมแค่เจอมันบนถนนผมคืนให้
อย่าชี้มาที่ฉัน เฮ้ยนี่ไม่ใช่ของเล่นนะ เหรอ <laughs> เธอมาหาฉันเองงั้นมากับฉัน
แอนเทล
ฮะตำรวจโอ้ ฉันไม่กลัวนายหรอกเพราะฉันเจอฟองหัวเราะแล้วยิง
ระวังเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย
เออ ไม่นะ
ฮะ ระวัง เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นนะ
ฟองสบู่ทำให้คนหัวเราะเราต้องหยุดเธอบัดเดี๋ยวนี้
ฉันลุยเอง
ฉันจะให้ดูฟองใหญ่เบิ้มของฉัน
ฮะ มันใหญ่เกินไปช่วยกันหน่อย
มาแล้วเฮ้ย เฮ้ยพัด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 เฮ้ยเฮ้ย
ไม่นะ
โอ้โหพัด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 
ฟองหมดเหรอ ฉันหยุดหัวเราะไม่ได้
เธอต้องมากับเรา ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆอย่าหยิบของที่ไม่คุ้นเคยที่พบบนถนนเด็ดขาด แม้ว่ามันจะดูสวยและน่าสนใจมากแค่ไหนแต่อาจจะเป็นอันตรายและการสัมผัสพวกมันอาจทำร้ายเธอหากเธอเห็นของตกอยู่บนถนนให้พ่อแม่ของเธอดูแลมันโปรดจำให้ขึ้นใจล่ะ